ตอนนี้ซันอยู่ที่น้ำตกดงพญาเย็นนะครับ ฝั่งด้านขวามือตอนนั้นจะเป็นน้ำตกดงพญาเย็นนะทุกคนแล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นที่พักภูพญาเย็นนะครับ ซึ่งที่พักภูพญาเย็นก็อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกพอดีเลยนะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศห้องพักของภูพญาเย็นที่อยู่ตรงข้ามกับน้ำตกดงพญาเย็น จังหวัดสระบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะ เราเก็บของไปบางส่วนแล้ว ก็ มีโซฟาให้นะครับ กระจกบานใหญ่นะตู้เย็น อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะที่นอนเตียงใหญ่ นี่นะครับ แล้วก็มีทีวี มีแอร์ด้วยนะ นะมีแอร์แล้วก็อันนี้กระจก เดี๋ยวตู้เย็นมีอะไร ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเปล่านะฮะ <laughs> แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ ประมาณนี้ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยชักโครก ประมาณนี้ ตอนนี้คุณป้าก็เอาผ้าผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวมาให้หนึ่งผืน <laughs> โยนไปเลย แล้วก็ มีสบู่ สบู่นะครับ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำเปล่า เนี่ยเป็นบรรยากาศนะ ให้ดูแบบนิดๆหน่อยๆนะทุกคนว่าแบบอันนี้แหละที่พักที่เรามา ถ้าใครถ้าใครจะมาน้ำตกดงพญาเย็นนะเนี่ยอยู่ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแบบมาพักที่นี่ได้นะ ของคุณป้า คุณป้าแบบว่าพูด โอเคอยู่ คือเราเราจะรู้ได้ว่าแบบ โอเคหรือไม่โอเค ก็ตอนที่พูดคุยกันประโยคแรกเลยถ้าแบบพูดคุยแบบโอเค